ครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องการนอนเต็นท์ที่ขุนกอเซโลนะครับ ยามค่ำคืนดาวสวยมากเลย ตอนตี 3หมอกมาเยอะมากนะครับ ประมาณครึ่งม่อน เช้าแล้วนะครับ ตื่นเช้าออกจากเต็นท์ไปดูหมอกครับหน่อยนึงเป็นอย่างไร ปรากฏว่าหมอกเยอะเกินขาวไปหมดเลย ขาวไปหมดเลย พอสายๆค่อยเปิดให้เห็นม่อนเดียวดายนิดนึง ก็พอถ่ายรูปได้นิดหน่อยนะครับ วันนี้เรามาหมอกเยอะเกินไปนะครับ ต้องไปอยู่ม่อนที่สูงกว่านี้จึงจะได้เห็นหมอกชัดเจนครับ